โอ้
เออ อันนี้ต้องเป๋นหัวไชเท้ากะ
นี่คือ
อันนี้ต้องเป๋นหอมเนี่ย
กระเทียมเนี่ย
กระเทียม พริก
อันนี้ถั่วงอก
ถั่วงอก นี่กิมจิ
กิมจินี่เปรี้ยวๆ บ่
เจ้า กิมจิญี่ปุ่น
อันนี้ แล้วก็ เอาใหญ่เนี่ย
น้ำซอส
มันต้องมีจ๊อนใช่ปะ
เนี่ยก็ขูดขึ้น เออ น้ำซอสมันจะ
เหนียว เออ
ถูกต้อง
สองอย่างเหมือนกัน
แล้วก็ต้องห่อ ห่อ ห่อ ห่อ
ใส่ปาก โอ้
อ้าว ถึงเวลาระทึกละ เนี่ย ป้าโชว์ก่อนเนี่ย
บอกแล้วนี่ปาก โอ้ มันใหญ่ล้ำไปใส่ปากเอง
ห่อใหญ่ลูก
ใส่น้อย ใส่ไม่ใหญ่ใส่ปากเนี่ย
ก่อยใส่เด้อ ก่อยใส่เด้อ ก่อยใส่นะป้านะ <coughs> ค่อยกิ๋น แบ่งกึ่งแหบ่ ตกแห บ่ตันได้กิ๋นสักกำอะ
กิ๋นสักกำ ให้น้ำเดือดใหญ่เนี่ย เอาไม่ ไม่ ไม่
เอาใหม่ เอาใหม่
มันใหญ่ล้ำไปอะ อ๋อ
เอา ช่วงเวลาระทึกละ ลำอ่ะ ป้า ยกมือ อร่อย อ่ะ นี่หอม